จอมเวทปราบมารโชเนนอนเมียวจิในตอนที่แล้ว
งั้นเอาแบบนี้ ข้าให้อันนี้แทนก็แล้วกันแล้วมาแลกกันนะ
ใช้ลูกไม้เดิมไม่ได้หรอกนะ
กูเรน
มาซาฮิโร่
อย่างนี้นี่เองไม่เลวเลยนี่นา
บาดแผลที่ไม่มีวันจางไม่มีวันรักษาหายนี่คือตราประทับของเหยื่อไงล่ะ
ที่เหลือน่ะข้าจัดการต่อให้เอง ช่างโง่เขลาซะจริง ที่หลงเชื่อคำชวนของพวกอสูรร้ายจนเลือกทางเดินที่มนุษย์ด้วยกันก็ไม่อาจให้อภัยได้แบบนี้
ตอนทำลายคำสาปแช่งแห่งความมืด12 ขุนพลเทพ
เยอะ
เซริว
ไม่ต้องมาตีสนิทเจ้าเด็กอ่อนหัดที่ได้แค่ชื่อว่าเป็นโอมิจิ เฮ้ย
อากิโกะล่ะ ฮะ หรือว่า อากิโกะ
มาซาฮิโร่
กูเลนปล่อยข้านะอากิโกะนะ
ดูให้ดีๆสิท่านหญิงอากิโกะยังมีชีวิตอยู่นะ
ฮะ ยังมีชีวิตอยู่เหรอ
ถูกต้องแล้วล่ะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแหละ จะนักพรตโอหังที่บังอาจมาขัดขวางนายเหนือหัวของพวกเราเอ๋ยข้าจะฉีกกระชากแกออกเป็นแปดส่วนซะทีนี้ละ
มัวชักช้าอยู่ทำไมกันล่ะเดี๋ยวใช้เปลวเพลิงที่เจ้าแสนจะภูมิใจเผาพวกมันให้ราบไปซะเลยสิ
ปิด ทำลาย
กระจอกงอกง่อยจริงๆฝีมืออย่างเจ้าไม่ใช่ศัตรูของพวกเราหรอก
มีอีกแล้วเหรอ ริคุโกะ
เกะกะหน้าถอยไปซะ
ทำอะไรของเจ้าอ่ะ
เจ้ามันเกะกะ
เซริวไม่เอาหน้า
เฮ้ย เจ้าเด็กอ่อนแอที่ต้องให้เจ้าคนมือตกอย่างโทดะมาคอยปกป้องนั่นน่ะเหรอ คือผู้สืบทอดของเซเมน่ะฮะ ไม่ใจเลิศเลยอย่างที่คุยไว้เลย
เซริวอย่ามาประชดประชันแบบนี้ จริงอยู่ว่าข้าเป็นแค่เด็กอ่อนหัดเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้เราต้องหาโอกาสช่วยอากิโกะก่อนสิ ข้าจะจัดการมันเองพวกขุนพลเทพช่วยจัดการที่เหลือที
ปากเก่งนักนะถ้าอย่างนั้นก็ขอดูหน่อยเถอะ
ナウマクサンマンダボダナンギャランケイシンバリアハラハタジュチラマヤソアカ。女をキシャタラに次第。イダテイタモコテイタ。
คิดจะเรียกเทพเจ้าแห่งคิฟุเนะที่โดนกักขังให้ออกมาอย่างนั้นเหรอ
ナウマクサンマンダボダナンナンドハナウンドソアカ。
คาถาเมื่อกี้มันไม่ได้ผลแล้วนะเฮ้ย
มาซาฮิโร่
คิดว่าจะทำให้สนุกได้มากกว่านี้ซะอีก
เก่งแต่ปากจริงๆสินะ
ถ้าอย่างนั้นมาทำให้มันจบสักทีก็แล้วกัน
เฮ้ย
โถ่ย
มาซาฮิโร่ ทำใจดีๆไว้ มาซาฮิโร่ มาซาฮิโร่
มาซาฮิโร่เอ๋ย เจ้าน่ะต้องเป็นอนเมียวจิเหมือนกับปู่ได้อย่างแน่นอน
จริงๆเหรอขอรับแต่ว่ามันก็มีบางครั้งที่ไม่ว่ายังไงก็ทำไม่ได้นี่ขอรับ
<laughs> ในเวลาอย่างนั้นน่ะนะ เราต้องอ้อนวอนเทพเจ้าสิ
ข้าอ้อนวอนแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้นะขอรับ
งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ปู่จะสอนเคล็ดลับสุดยอดให้ก็แล้วกัน
เอ๊ะ
งั้นเจ้า ลองอ้อนวอนด้วยภาษาของประเทศนี้อีกครั้งหนึ่งไงล่ะ
ภาษาของประเทศนี้เหรอ
ใช่แล้วมาซาฮิโร่ตัวเจ้าเองถ้าถูกอ้อนวอนด้วยภาษาของประเทศอื่นแล้วก็คงจะไม่สบอารมณ์เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ฮะ ใช้ภาษาของประเทศนี้ ข้าขอน้อมถวายตัว เป็นข้า ของเหล่าปวงเทพ ภายใต้วิถีดาราแห่งการปัดเป่า
อะไรกัน
โคซังเซยาชาเมียวโอแห่งบุรพา ไทอิอิโตคุยาชาเมียวโอแห่งประจิม
นี่มัน
เคนดาริยาชาเมียวโอแห่งทักษิณ คงโกยาชาเมียวโอแห่งอุดร จงสะกดมันขจัดปัดเป่าให้บริสุทธิ์บดขยี้ให้ย่อยยับทำลายโซ่ตรวนแห่งพันธนาการจงออกมา เทพทาคาโอะคามิ
เฮ้ย ไม่จริง ก็ เป็นไปไม่ได้
เห็นหรือยังล่ะเซริว นี่แหละคือผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวที่เซเมยอมรับ นี่เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ยังไงล่ะ
เสี้ยวหนึ่งล่ะ หมายความว่านี่ ยังไม่ใช่ทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ
มาซาฮิโร่เฮ้มันจะดีๆไหมมาซาฮิโร่
กูเรนเหรอ ฮะ อากิโกะ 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 เขายังชั่วที่มาทันเวลา
แกนะแกบังอาจฆ่าชุน ความแค้นของชุนแกต้องชดใช้ด้วยชีวิตของแกเอง
กูเล่น
มาซาฮิโร่
เอ๊ะ อะไรเหรออากิโกะ
อะไรกัน
อากิ โกะ
เคโกะเคโกะ เคโกะดีจริงๆเลยโล่งอกไปทีนะลูก
นี่ข้าทำอะไรอยู่จนถึงตอนนี้
เคโกะ
เท่านี้ก็พอแล้ว ให้ตายสิไม่มีอะไรที่น่ากลัวและน่าเศร้าไปกว่าความอาฆาตของนารีแล้ว เหรอ มาซาฮิโร่ ทำได้ดีมากสาวน้อย
ฮะ มาซาฮิโร่
โง่เหลือเกินโง่เง่าซะจริงๆไม่ได้รู้เลยว่าแม่สาวน้อยนั่นกลายเป็นหุ่นเชิดของข้าไปแล้วไร้ฝีมือจริงๆเจ้านักพรตเอ๋ย
มาซา ฮิโร่
คลั่งห่วงทองคำผนึกที่เซเมลงอาคมไว้ถึงกับ
โทดะ
เกิดอะไรขึ้น กูเรน ผนึกถึงกับแตกสลายเลยเหรอ นี่เจ้าได้รับบาดแผลอีกแล้วงั้นเหรอ ต้องรีบสะกดเอาไว้ซะแล้ว
คุณเล่น กูเรน ข้าน่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ
มาซาฮิโร่
สัญญากันเอาไว้แล้วนี่ ว่าข้าจะเป็นอนเมียวจิที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครหน้าไหน กูเรน ไปให้ถึงสิกลิ่นหอมของกฤษณาขับไล่ปีศาจ ได้โปรดช่วยระงับความเจ็บปวดของกุเรนเฮ้ย กุ เรน
ที่นี่คือ สถานที่ที่เราควรมาอยู่ เปลวเพลิงของเราน่าจะเผาไหม้ทุกสิ่ง ถ้าอยู่ที่นี่แล้วก็ มันคงจะไม่ทำร้ายให้ใครบาดเจ็บเพราะงั้นเราจะอยู่ที่นี่เพียงคนเดียว กลิ่นของ กฤษณา มาได้ยังไง
เจอตัวจนได้ มกคุงทำไมถึงมาอยู่ในที่แบบนี้ล่ะ ข้าตามหาตั้งนาน
เอ๊ะนี่เจ้า
เอ้ามัวทำอะไรอยู่เล่า
นี่ข้า ร่างนี้มัน
ที่เนี่ยมันหนาวจังเลยเนอะมืดก็มืดเหงาก็เหงารีบกลับกันเถอะ
กลับไปไหนอ่ะ
ก็บ้านเราไงอ่ะไม่เห็นจะต้องถามเลยนี่ ว่าแต่มกคุงเนี่ยอุ่นดีจังเลยนะแบบนี้แล้วก็คงไม่ต้องหนาวตายก่อนถึงบ้านแน่ๆ
โกหก
อ้าว มกคุง
โทดะนะเป็นตัวตนที่เย็นชาและน่ากลัวนะ ให้อยู่คนเดียวแบบนี้แหละดีที่สุดแล้วล่ะ
เจ้าเนี่ยบ้องจังเลยนะดูสิทำหน้าแบบนั้นอีกแล้ว ข้าบอกแล้วนี่นะว่าเวลาเจ็บก็ให้บอกว่าเจ็บก็หมดเรื่องข้าจะเป็นคนฟังเจ้าเอง เพราะงั้นกลับกันเถอะ ไปด้วยกันนะ อ้าวกลับกันเถอะนะ มกคุง
มาซาฮิโร่
มาซาฮิโร่
หมายความว่ายังไงเนี่ย ใครเป็นคนสะกดโทดะน่ะ
หรือว่านี่ก็เป็นพลังของเจ้านั่นกันเหรอ
มาซาฮิโร่ มาซาฮิโร่ ข้าไม่ยอมให้เจ้าตายหรอก แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของข้าก็ตาม ฮึบ
เซเม
ถ้าทำอย่างนั้นแล้วก็เจ้าจะ
ข้าไม่สน
ฮะ
อย่างนี้นี่เองคนที่ปลดปล่อยข้าออกมา คือเจ้าเด็กน้อยนั่นงั้นเหรอ
เทพมังกรแห่งคิฟุเนะ
เท่าที่เห็นยังเป็นแค่เด็กน้อยนี่นะ น่าเสียดายนะที่คนมีฝีมือต้องจบชีวิตลงที่นี่ แถมยังมีบุญคุณที่ทำลายผนึกและปลดปล่อยข้าออกมาซะด้วย งั้นข้าจะเมตตาเจ้าก็แล้วกัน
มาซาฮิโร่
มกคุง บ้าจริงๆเลยนะไม่ใช่ความผิดของมกคุงซะหน่อย ข้าน่ะ ถ้ามกคุงไม่อยู่ด้วยแล้วก็คงทำอะไรไม่ได้จริงๆล่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องห่วง แค่หลับไปเท่านั้นแหละ
มาซาฮิโร่ ทำไมเจ้าถึงได้ทำแบบนี้อยู่เรื่อย เจ้าคอยช่วยข้าอยู่เสมอ
เทพมังกรแห่งคิฟุเนะถูกปลดปล่อย ฝนก็เลยตกลงมาอย่างนั้นเหรอ แหวนผนึกทองคำนั่นน่ะเอาไว้ข้าจะรีบสร้างอันใหม่ให้กันแล้วกัน รีบกลับก่อนที่มาซาฮิโร่จะเปียกเถอะ
กาคุกับชุนตายแล้วงั้นเหรอ เอาเถอะ ยังมีอีกหลายวิธี แค่นี้ไม่พอยาไส้เอาซะเลย
ขอโทษนะ มาซาฮิโร่
ข้าบอกแล้วไงว่าไม่เป็นไรจริงๆข้าก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายซะหน่อย
แต่ว่าข้าน่ะข้าจำได้นี่นา ว่าข้าน่ะแทงมาซาฮิโร่ด้วยมือนี้
ที่ผิดนะมันพวกลูกน้องเจ้าคิวคิที่มันวงการอากิโกะต่างหากข้าน่ะรู้ดีอยู่แล้วว่าใจจริงเจ้าไม่ทำอย่างนั้นแน่
ขอโทษนะ
พอได้แล้วหยุดร้องไห้เถอะพออากิโกะร้องไห้แล้วข้าลำบากใจนะ
อย่าไปสนใจเลยนะถ้าจะพูดกันตามจริงแล้วมันต้องโทษอนเมียวจิมือใหม่ที่อ่อนหัดพึ่งพาไม่ได้แถมยังมองแผนของปีศาจไม่ออกต่างหากแล้ว
คำพูดของเจ้าเนี่ยฟังแล้วมันทิ่มแทงจังเลย
ถึงจะบอกว่าเรื่องมันเลยตามเลยก็เถอะนะแต่ดันไปติดหนี้บุญคุณเทพมังกรแห่งคิฟูเนะเขาอีกถ้าไม่ตั้งอกตั้งใจฝึกฝนตนเองให้ดีแล้วก็อาจจะโดนสวรรค์ลงโทษเอาก็ได้นะเขาบอก
ท่านโบโมโนเคขอรับที่พูดนั้นหมายความว่ายังไงเหรอ
เทพเจ้านะถ้าไม่บูชาให้ดีๆแล้วก็จะโดนสาปแช่งเอาได้ไงเล่า พอพูดถึงเทพเจ้าแห่งคิฟูเนะแล้วก็นับเป็นเทพเจ้าอันดับ1 ใน 5ของประเทศนี้ซะด้วยสิ อุตส่าห์ได้รับความเมตตาจากเทพธิดาขนาดนั้นแล้วถ้าคิดจะเป็นแค่ออนมิวจิกระจอกกระจอกแล้วก็ เจ้าคนไม่เอาไหน แล้วก็จะโดนสวรรค์ลงโทษแน่ๆ
อะไรกันเล่าไม่มีเหตุผลเลยข้าไม่รู้เรื่องด้วยนะ
เอาเถอะนะพยายามให้มากๆเขาล่ะพอหลานของเซเม
ไม่เอา เอ้ยอย่ามาเรียกเขาว่าหลานนะ
อะ
คือว่าก็อย่างที่ว่ามันนั่นแหละอากิโกะอย่ากังวลไปเลยนะ
มาซาฮิโร่คือว่ารับนี่ไปสิ
เอ๊ะ อ๋อ
ท่านเซเมนะบอกว่ากลิ่นของถุงหอมมันช่วยเอาไว้ ไม่ให้เรื่องราวลุกลามใหญ่โตนะจ๊ะเพราะงั้นถ้าหากมันทำประโยชน์ให้แล้วก็ข้าก็เลย
มีประโยชน์มากเลยละ ขอบใจนะ มกคุงก็บอกขอบคุณซะสิเจ้าก็รอดมาได้เพราะสิ่งนี้นะ
เออ
งั้นมันก็มีฤทธิ์จริงๆสินะ ดีใจจังที่มันมีประโยชน์นะ
เอ๊ะ
ทำหน้าแดงนี่ไง
โอ๊ยทำอะไรอ่ะ
มัวแต่นั่งเบื่ออยู่ได้หรือว่ามัวแต่มองหน้าท่านหญิงอยู่ละสิ
มันไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยนะ คือว่าเมื่อกี้เนี่ยข้าไม่ได้หมายความว่าไม่ชอบรอยยิ้มของอากิโกะหรอกนะ
โอ้ยลนลานใหญ่เชียว
หนวกหูน่ะหมวกคุงน่ะรีบไปให้พ้นๆเลยไป
เอ๊ะ ถ้าข้าไม่อยู่แล้วก็เท่ากับเจ้าอยู่กับอากิโกะตามลำพังนะเนี่ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอาเหอะ ข้าน่ะยังไงก็ได้อย่างนั้นละ งั้นพวกเจ้าสองคนก็เชิญคุยกันตามสบายกันแล้วกันนะ
ช้าก่อนสิมกคุงได้โปรดเถอะขอรับคอยเดี๋ยวสิขอรับคุณอมนุษย์
เฮ้ยอย่าเรียกเขาว่าอมนุษย์นะ
ขอร้องนะอยู่กับข้าก่อนเถอะนะ
เฮ้ยไม่เอาด้วยหรอกนะเมื่อกี้เจ้าเพิ่งไล่ข้าไปนะ
ข้าขอโทษก็ได้นะโถมกคุงแล้วก็